สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาดูช่าง ม้วนท่อนะครับ ตัวนี้เป็น สูตรใหม่แล้วหาจนกว่าจะเจอ ดัดทรงใหม่ต้องมาคุมเอง ถ้าเราไม่มาคุมเองเสียงมันจะไม่ออก แล้วก็ ต้อง ทำให้มันเนียบ อันนี้ไปประกอบใส่ได้เลยนะครับสูตร สามหกศูนย์ สั่ง สั่งพักไปใส่ได้เลยนะครับสามหกศูนย์พร้อมปลายตัวนี้ ก็ทักมาแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็น ก็แบบนี้แหละไปเลย ก็ ท่อตัวนี้ก็จะเป็น พวกเทอร์โบแต่ว่าเป็น เทอร์โบเล็กพวก ร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบ พาร์ทแน่นอนนะครับ พาร์ทแน่นอนแต่ว่า ต้องใส่ปลายแบบนี้ สายยาวไม่ออก สายยาวต้องออกท้ายสามแปด ถึงจะออก
สาม
แปดสาม
ไม่ใช่สามแปด
อ่ะแปดสาม ต้องใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่แปดสาม ลั่นแน่นอน ลั่นแน่นอนครับสูตรท่อพักช่างเก่งอันนี้เป็นรุ่นรุ่นเทอร์โบนะครับ รุ่นธรรมดาก็มี จะต้องใส่ปากฉลามแบบนี้นะ เสียงถึงจะออก อันนี้มันเป็นสูตรนะเป็นสูตร เนี่ยคล้ายๆปากปากต้องเรียวอย่างเงี้ย เล็ก รีดไปหาใหญ่
คือมันมันเหมือนกันเลยนะช่างเอี๋ยว
ก็เหมือนกันกับตัวเล็กนี่แหละ
เออทำไมช่างเอี๋ยวไม่เอาตัวเล็กไปใส่เออมันจะแป๊ะ
อันนี้ลูกมัน
อันนี้มันแป๊ะแต่มันปาด
อันนี้ลูก
อันนี้ลูกอันแม่
ใช่ใช่ใช่
พ่ออันไหนอ่ะ
ท่อนี่แหละยืนอยู่เนี่ย
โอ้จัดไป นี่ดูอ่ะเปรียบเทียบ
เหมือนกันเลย อือ แต่ตัวนี้ใส่ไปแล้วตัวเล็กใส่ไปแล้วเสียงไม่ออก
ตัวนี้ออก
เสียงไม่ออกเลย อู้ยาวทั้ง ยาวมากเลย บานหน่อยไหม ทำยังไงจะบานปลายได้มา เคาะบ่
แบบไหนเอาครีมหนีบครับ ให้มันออกมางี้
อืม
ก็เอาครีมจับ
ลองดูไหม
เอาหนูหนูหนูเอาคีมมาจับ
บอบอบอไม่ใช่ครีมนี่
จับเอา เอาเลย จะบานแบบไหน
ก็เราเอาไอ้ตัวนี้แหละ วางไว้แล้วก็เคาะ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 วางไว้กับเหล็กอะ ลองดูไหมหรือว่าวางไว้กับไม้
ก็เอาครีมออกก่อนแล้วก็วางความเสมอ คืออันอัน บานที่ซื่อนี่นะ อย่างเงี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละออกแน่นอนนี่
อย่างนี้แหละ มันก็อย่างนี้แหละแล้วก็นั่งคอยมันเสมอ
ดูช่างเชื่อมเราจะ อันนี้หน้าตาเขายังไม่สดชื่นนะครับ
ยังไม่ได้ถอน ดับหน้าไปซื้ออันนี้ให้
ซื้ออะไรอีก
ซื้อเอ็มกาแฟเออหนูหนูหนู
ก็นี่ได้เอ็ม มาร้านช่างเก่งนี่
โอ้มันไม่ต้องไปซื้อเอ็มมาให้ เอาเอางี้ไหมครับช่างเอี่ยว
ใช่ใช่
เอาให้ให้ร้านทำ
ลองดูดิ
แล้วเห็นหนังแปลกๆอีกแล้ว
ลองลอง
โอ้
นี่
ต้องเอาให้สูตร
เอากลับก่อนเนาะ
เอ๊ะไอ้ช่างเอี่ยวอันนี้เซ็ตนั่นนี่จะมันเห็นมั้ย
ออกอีกก็ได้นิดหนึ่ง จะบานปลายดูดิ มันจะออกไหม
มันจะมันจะบานๆ
เสียงมันจะ
มันก็ปกตินี่แหละ พอมันมันระยะมันพุ่งออกไปเฉยๆก้อนบานอยู่แล้วไงระยะมันพุ่ง
ฟากมันเหมือนฟาก
เสียงมันจะมันจะรีดจากเล็กแล้วพลาดออกมา
อืม
มันใหญ่
มีส่วนนะครับไอเสียงแค่ นิดหน่อยอ่ะนิดเดียวบางครั้งไม่ออก สนใจรถกระบะก็ จะมีท่อสองแฝดนะครับ นี่ครับ สองนะเนี่ย สองปลาย นี่ครับ ตัวนี้สองปลาย นี่ครับปลายได ตัวนี้ก็จะเป็น มองไม่เห็นปลายเท่าไหร่หรอก นี่ครับของผมก็จะเป็นปลายเดียว ผมอยากใส่ปลายคู่อยู่
เออออกแบบ จดลิขสิทธิ์ยังนี่
ไอ้ จดแล้ว
จดแล้วใช่ไหม
ห้ามเลียนแบบนะครับ
โอ้ห้ามเลียนแบบแต่
บางบางคันเป็นปากฉลามเนาะ
ใช่มันจะ
เป็นปากฉลามเฉียง แต่นี่ผมอยากลองตัวนี้ดูว่า ทำแบบเสมอ แล้วลองบานปลายเหมือนรถกระบะผมอะเห็นไหมเสียงมันจะแตกไง
อ่าใช่
เห็นไหมอย่างอย่างช่างเก่งทำทำตัวนั้นช่างเก่งยังบานเลย
ใช่บาน
เออบานกับไม่บานอะเสียงมันจะแตกต่างกันไง
บานมันเสียงจะฟาด
ใช่
แต่ถ้าไม่บานเสียงมันจะพุ่ง
ใช่ ช่างนี้เป็นเป็นช่างชอบบานนะครับ ยิ่งบานท้ายแกชอบชอบบานมากเลยช่างคนนี้ พูดแล้วอมยิ้มอยู่ข้างในคนเดียว วันนี้มาป่วนอยู่นี่เลยทั้งวันเลยไม่ไปไหนหรอก
ไม่ได้ไปต้องไปหรอก
ก็แล้วก็มาสั่งเอ่ออะไรนะ
กระเช้า
กระเช้าให้ลูกค้า ก็ใครอยากทำกระเช้าใส่อุปกรณ์ที่อยู่บนหัวแบบไม่อยาก ให้เห็น ก็สั่งได้นะครับ ผมว่าจะเอาหมวกออกแล้วทำเป็นกระเช้าเท่ไหม
อย่างเงี้ย
ฮะ
เอ๊ะ
เอาหมวกออกแล้วแล้วไอ้ตรงข้างบนนั้นใส่กระเช้าอ่ะ
ใส่กระเช้าปุ๊บช่างเหี่ยวว่าติดไฟสายยุ้นไปนะโอ้โหเท่เลยได้เขา
เราต้องแปลกแนว
สวยอยากแปลกต้องแตกต่าง
เสียงมันก็จะออกกว่าเดิม
ทำอะไรก็ก็ได้
ที่ไม่เหมือนเขา
ที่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 ไม่เหมือนเขาแล้วก็สบายใจตัวเอง
ออกเยอะไหมนั่นน่ะ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่เด้
เออค่อนข้อข้อข้อตั้งไว้เลย
เอาให้มันเหมือนปลายตัวนั้นนะ ปลายบานอ่ะ เดี๋ยว
โอ้ตัวนึง
ต้องดูข้างในครับ เราจะเอาให้เหมือนปลายบานตัวนี้ นี่ครับ เนี่ยประมาณนี้ มันต้องบานนี้
นี่ไงค่อนข้อ
แล้วก็เอาโคนเคาะ
เกียร์เกียร์ค่อนมาข้อรู้ค่อนมาข้อ
ปลายกลวยปลายกลวยแล้วก็บานปลายครับบานด้วย
อะไรเงี้ยเออพอได้
สนใจก็สอบถามกันได้
อ๋อนั่นนะพ่อ เออ มันงามงาม อุ้ยพาเหตุไหน <laughs> โอ้ตาย
เฮ้ยเคาะใส่เหล็กอะ เคาะใส่เหล็ก
เอาเอาไม่
เอานี่
โอ้ย
สวยงามเลย
มันก็สวยอยู่นะช่างเหี่ยว เออ
ลองดูเดี๋ยว ผมจะไปลองว่าเสียงมันจะออกมาเป็นแบบไหน ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ isuzu สามหกศูนย์ เอ่อ ฮิโน่ ทุกรุ่นอะของตัวที่มีเทอร์โบอยากพาร์ทนะครับอยากท่อปาร์ตเนี่ยครับก็ ลองมาทุกสูตรแล้วนะครับ นี่ก็ลองดูสูตรนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็มาอัพสเต็ป กล่องให้รถใหม่ช่างเก่งนะครับ
เอาลูกก่อนเอาลูกหมูลูกเอาหมูเอาหนูดูหมูลูกก่อน ลูกมันบาดมือ
สวยเลยอะ ไม่ต้องขัดนะห้ามขัดนะ
สีชมพู
โอ้ พ่นสีชมพูเพิ่นว่า อันนี้ให้ดูแค่นี้ดูก็พอครับข้างในไม่ให้ดูนะครับให้ดูแค่ประมาณนี้ สามหกก็ ใครอยากจะยัดหรืออะไรไงก็ เอาไปยัดเองก็ได้หรือว่า ส่งท่อพักมาเหมือนนู่นน่ะท่อข้างบ้านนะครับ ลูกค้าส่งมาจากจากไหนนะช่างเก่ง ขอนแก่นนะครับส่งมาทำพัก isuzu 360 แล้วก็เอาไปทำใส่เองครับโอเคใครสนใจก็ ทั้งราวไฟ ทั้ง หลายอย่างครับ เกี่ยวกับงานสแตนเลสนะครับก็ สอบถามขึ้นมาได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ